สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับวันนี้ครับทิดเอ็ดทิพาพี่พาน้องมาเที่ยวโครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติจันทบุรีครับพี่น้อง สถานที่นี้ตั้งอยู่ หมู่บ้านเสม็ดงามเด้อครับเด้อ ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีครับ กำลังก่อสร้างกันครับงามครับผม พรุ่งนี้ก็ได้มีโอกาสพาลูกพาเมียแล้วก็ พาพี่พาน้องมาเที่ยวกันครับ นี่ครับก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเมืองน้ำ นี่กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับประมาณปีใดเนาะเดี๋ยวผมจะไปสอบถามเพิ่นมึง ว่าข้างในนี่พวก ที่มีเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่บ่เออก็เลยที่พาพี่พาน้องเข้ามาเมืองก็เบิ่งบรรยากาศแล้วก็งามอยู่เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บ่ทันได้เสร็จปานใดเด้มันมีหอข้างบนข้างบนมีหอแบบว่าเขาขึ้นไปข้างบนแล้วเลี้ยวลงมานั่นครับข้างบนนั่นเป็นหอ เออมีบันไดขึ้นไปตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ ก็ถือว่า งามอะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้เสร็จเนาะนี่ขนาดบ่ทันได้เสร็จเด้นี่ มึงเนี่ยมีสกายวอล์กให้เฮาย่างขึ้นไปข้างล่างก็จะเป็น อ่าพวกต้นโกงกางเป็นป่าชายเลนน่ะนะ นะครับเออบรรยากาศก็ถือว่าดีครับ นี่เข้าไปข้างในเพิ่นกำลังก่อสร้างกันอยู่นี่เป็นอาคาร หลังแรกมาพ้อเจ้าหน้าที่เพิ่นพอดีครับนี่ครับอ้ายเพิ่นเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ นี่ก็เลย เว้าจาสู่กันฟังนะว่าจังได เฮ็ดจังไดแหน่อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ซั่นเด้ผมก็ได้มายืนเว้านำเพิ่น นี่บรรยากาศกำลังก่อสร้างครับนี่หม้องนี้มันจะเป็นเวิ้งวงกลมนะครับ ตรงนี้อาคารนี่จะเป็นอาคาร ล้อมรอบเวิ้งนี่ล่ะกลมๆนี่ นี่กำลังตอกเสาเข็มอยู่ แล้วก็ได้เฮ็ดเป็นทางเดินทางย่างนะครับผมริมตลิ่งนี่นะครับ เพิ่นว่าเออข้างในมีโมเดลอยู่เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งโมเดลนำกันว่าซั่นว่าอ๋อก็ดีคือกันนะครับ อันนี้นี่ฮอดแล้วครับ นี่โมเดลครับพี่น้องครับเพิ่นอธิบายให้ผมฟัง นี่เพิ่นเพิ่นว่านี่เฮาอยู่ตรงนี้ครับอาคารเฮาอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เพิ่นได้เฮ็ดเป็นเลขเก้าว่าซั่นว่าเลขเก้าในรัชกาลที่เก้าว่าซั่นโอ้ งามครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งโมเดลที่ล่ะพี่น้อง เป็นรูปเลขเก้าเลยเด้ อาคารที่เฮาอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ที่อยู่นี่ตรงหม่อง กลางๆหม่องเลขเก้านะครับ เห็นบ่เพิ่นชี้เฮาเบิ่งนี่นี่เฮาอยู่ตรงนี้เด้อพะนะ นี่ผมก็เลยว่าเออตรงไหนวะโอ้นี่เด้นี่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 หม่องนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่หม่องที่เฮายืนอยู่นี่จะมีหอนี่ นี่หม่องนี้ก็จะมียื่นออกไปแล้วก็จะมีหม่องสกายวอล์กย่างให้เฮาย่างเข้ามา หม่องหั้นเป็นเลขเก้า บัดนี้หม่องริมตลิ่งเลขเก้าจังน่ะฮอดปากแม่น้ำนั่น เพิ่นว่ารวมทั้งสองฝั่งแล้วได้เฮ็ดหม่องทางย่างประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรหรือเท่าใดเนี่ยประมาณกิโลกว่าๆครับสองฝั่งให้เฮาได้ย่างได้เล่นได้เลยจนน่าฮอดปากแม่น้ำพุ่นนะครับผม นี่ ผมถามเพิ่นว่าไอ้สิแล้วเสร็จมื้อใดล่ะครับผมเพิ่นว่าประมาณตุลาปีหกเจ็ดว่าซั่นว่าหกเจ็ดก็ประมาณปีหน้าเออประมาณปีกว่าๆเนาะพี่น้องก็แล้วแล้วเสร็จสมบูรณ์เพิ่นว่าแต่แต่เก่าหม้องนี้นะครับมันจะเป็นบ่อกุ้งของอ่าชาวบ้านเพิ่นพากันเวียนคืนเนาะข้าราชการเพิ่นเวียนคืนที่สิไว้จะเฮ็ดอ่าแนวบำรุงพืชพันธุ์ไว้นี่ครับเป็นบ่อกุ้งเก่าเด้นี่เพิ่นว่านี่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเริ่มเฮ็ดโครงการมาตั้งแต่ปีห้าสิบพุ่นเด้พี่น้องสิบกว่าปีแล้วเด้นี่เพิ่นได้บูรณะปลูกพวกต้นไม้ปลูกพวกต้นโกงกางไว้ไว้แล้วให้มันเนี่ยสิบปีได้ประมาณส่ำนี้แต่ว่าก็ยังงามอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าอีกปีหน้าสิงามกว่านี้ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เพิ่นว่าเอ่อไว้ให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนไว้มาศึกษาดูงานหรือว่าให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไปได้มาเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดจันทบุรีครับก็เป็นความปลาบปลื้มของมันชาวจันทบุรีเนาะสุขุสุคนเนาะเออก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นนะครับผมเฮ็ดเสร็จแล้วก็คือสิงามอยู่ดอกเออเพิ่นว่าก็ประมาณปีหกเจ็ดเด้อแล้วแล้วประมาณปลายปีพุ่นละตุลาเสร็จแน่นอนพุ่นเนาะเอารออดใจอีกแป๊บเดียวเนาะพี่น้องปีเดียวบ่โดนดอกมาเที่ยวกันเพิ่นว่าตอนนี้ผู้ใดอยากมาก็มาเมืองได้นี่มาเมืองได้อยู่ว่าซั่นว่าหลังจากที่เฮาได้ข้อมูลได้อ้ายเพิ่นเว้าให้เฮาฟังแล้วเนาะเฮาก็โอกาสย่างกลับครับมันขึ้นไปข้างบนบ่ได้เนาะโอ้ก็บ่เป็นหยังดอกว่าเฮาก็อยู่ข้างล่างเฮาก็ถือว่ามาเห็นกับหูกับตาแล้วครับถือว่างามครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ดีอยู่จากเป็นผืนบ่มีป่าอิหยังบ่มีหยังป่าชายเลนธรรมดาเฮ็ดเป็นแลนด์มาร์คให้คนได้เข้ามาเมืองมาเมืองมาชมได้นะครับเนาะนี่ครับรัชกาลที่เก้าเป็นรูปรัชกาลที่เก้าเลยครับน่าจะเป็นหลอดไฟเด้ผมว่านี่ยามคืนเปิดน่าจะเป็นรูปพระองค์ท่านครับอ่ะจังใดก็นี่เนาะพี่น้องเนาะเอออาคารหลังนี้ก็งามๆครับพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะมึงเนี่ยศาลาเด้นี่โอ้เฮ็ดได้ดีครับครับงามสมกับเป็นหน้าเป็นตาชาวจังหวัดจันทบุรีอีกแห่งหนึ่งเลยล่ะสถานที่ตรงนี้จังใดก็ขอบ๊ายบายพี่น้องไปแค่นี้กันเด้อโอ้ลูกก็ยากว่ะพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังรับเบิ่งคลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ผู้ใดว่างๆผ่านมาจันทบุรีก็แวะมาเที่ยวเด้อครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจันทบุรีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย